ภารกิจหลักในแต่ละมื้อของเราในช่วงนี้ก็คือเลี้ยงหลาน พอสายๆ มาแหน่น้าเอางัวออกจากคอกแล้ว เกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงแล้ว น้ามาเอาหลานต่อ เราก็จะได้มาทำการเฮ็ดงานของเจ้าของต่อเนาะ ถึงฉันจะเป็นคุณป้าฟูลไทม์ แต่ว่าฉันก็เจียดเวลาบางส่วนมาทำงานที่ฉันรักอีกอย่างหนึ่งนะ นอกจากรักหลานแล้ว เราก็รักงานของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกต้นไม้ เป็นผีบ้า ผีบ้าปลูกต้นไม้ให้ไทบ้านเขาเจ้าซ่าอีหลี <laughs> ต้นไม้ว่าซั้นก็ขยายพันธุ์ไว้บักหลายหนึ่ง ต้นนี้ก็คือต้นบักนาว บักนาวเนี่ยเป็นบักนาวพันธุ์ พ่อใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าบักนาวไข่ มันจะเป็นหน่วยลีๆ บ่ได้เอาหน่วยมันมาให้เบิ่งเนาะ ช่วงนี้ก็ลืมถ่ายมาพอดีเลย คือง่าที่ตัดมามันก็บ่มีหน่วย ก็เลยบ่ได้ถ่ายหน่วยมันติดมาให้เบิ่งเนาะจ้า มันเป็นบักนาวไข่พันธุ์โบราณที่พ่อใหญ่เพิ่นได้พันธุ์มาจากไสก็บ่ฮู้ ลาวเอาในมันมากล้า แล้วมันก็อยู่นี่มาเป็นสิบๆ ปี ฝนก็ตอนมาเรื่อยๆ แต่ว่าต้นแม่มันอีหลีน่ะมันตายแล้วเด้อจ้า นี่ล่ะ ก็ตอนมา คือแบบว่าฝนก็ตอนพยายามขยายกิ่งออก ก็แบ่งให้พี่น้องบ้าง แบ่งให้คนที่เพิ่นสนใจ ถ้าผู้ใดมาขอ เราก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าเราก็บ่แม่นฝ่ายที่แบบไปโฆษณาเพื่อที่สิแจกคนนั้นคนนี้ เฮ็ดขายนั่นนู่นนี่ ก็บ่แม่นถึงขนาดนั้นเนาะ อันนี้มันเป็นเหมือนงานอดิเรกของเรา เรามักอันนี้ เราก็เฮ็ดไป เฮ็ดไว้หลายๆ ถ้ามีคนมาขอก็แบ่งไปแหน่ หยังจั่งซี้ บางคนเพิ่นก็ให้ค่าน้ำชากาแฟมาบ้างล่ะ ก็บ่ว่ากัน ค่าถุงค่าแกบ เพิ่นว่าซั้นนา เพิ่นก็ให้มา ก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าใจจริงเราก็อยากเฮ็ดแจกนั่นแหละ เพิ่นแบบว่าผู้เพิ่นเกรงใจมันก็มีเนาะ มันก็มีหลายแบบเนาะคนเรา บางคนเพิ่นมาขอเบี้ยผักนู่นนี่ เพิ่นก็ให้ 5 บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาท ก็แล้วแต่ เพิ่นก็ว่า เอ้า ฝน โตบ่ได้ใช้น้ำอัน <laughs> โตบ่ได้ใช้น้ำอันส้างเด้หด เพิ่นว่า โตใช้น้ำประปาหด โตจ่ายค่าน้ำประปา โตก็เอาเก็บไว้เป็นค่าน้ำค่าหยังก็ได้ ไว้ถ้าซื้อกาแฟซื้อชากินก็ได้ เพิ่นว่าซั้นนา เพิ่นก็เห็นเราเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดกุ๊กกุ๊กกักกักอยู่นำแถวนี้ ไทบ้านลางเทื่อเพิ่นย่างกาย ลางเทื่อผู้บางคนเพิ่นก็ตั้งใจมาขอจั่งซี้นะ ก็ต่างขอต่างให้ต่างแบ่งปันกันเนาะ เราอยู่ในชุมชนเดียวกัน อิหยังพอแบ่งได้ก็แบ่งไป คนที่เพิ่นเข้ามาหาเรานั่นคือเพิ่นสนใจที่สิปลูกอีหลี เราแบบว่าแค่เราได้แบ่งไป ถึงมันบ่ได้มีราคาค่างวดอิหยังมากมาย เราก็ดีใจที่ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดมันยังมีคนมองเห็นความสำคัญอยู่นะจั่งซี้ บางคนเพิ่นก็ออกไปพู้นแหล้ว ฮอดทุ่งนาพู้น ลางคนไปหาอันหน่อกล้วย หน่อข่า อิหยังจั่งซี้นะ ก็แบ่งกันไปจ้า คือแบบว่าปลูกหลายๆ ขยายหลายๆ เมื่อในชุมชนของเราแข็งแรงอะ สักวันหนึ่งมันก็น่าจะมีอิหยังดีๆเกิดขึ้นเนาะ เฮาก็หวังว่าจั่งซั้น ที่เฮากลับมาบ้านเกิดก็เพราะสิ่งนั้นนะ เฮาบ่อยากแบบว่าปล่อยให้บ้านเกิดเฮามีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเนาะ มาบ่นกันว่าบ้านนอกบ่พัฒนา บ้านนอกก็ส่ำบ้านนอกนั่นล่ะ ก็ในเมื่อวัยแรงงาน วัยสร้างงาน กำลังแรงงานหลักเนี่ย คือพากันแตกไปอยู่ในเมืองหมด มันก็ว่าบ่ได้เนาะ เพราะว่าในเมืองอะ มันมีงานให้เฮ็ด มันมีรายได้ที่เยอะกว่าบ้านนอก มันก็เป็นจั่งซั้นแหละ ชุมชนเมื่อมันเปลี่ยนเป็นแบบระบบเศรษฐกิจ มันก็ต้องไหลไปตามระบบ